ที่มาดีเชียกา
เฮ้ยเวทตายมึงช่วยเพื่อนหน่อยมึงช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
เขาไอ้บ๊อบยิงเขายิง
ลาเลนพี่
มันหายไปไหนวะแป๊บเดียวมันแวบมันแวบมันแวบไปไหนวะไอสัตว์
เป็นเน็ตมึงมี
มันแวบไปไหนวะ
ไอ้เป็นเน็ตไอ้โอดี้
มาเอามาเป็ดมึงไปค้าเอ็มร้อยให้ดิไม่มันมัน
เฮ้ยไอ้มาดีอยู่ไหนไอ้มาดีอยู่ปะ
อยู่ครับลง
ไอ้มาดีมาเอา skin มึงเอาเปล่า
ครับ
ไอ้พิงค์เอาเปล่าพิงค์
นี่ก็เอาครับพร้อมรับ
ครับใช่ครับ ขอสี่สิบเก้าครับ
เดลิเปอร์ส่งจีมาแล้วพี่ลงน้ำมันนะลงน้ำมัน
มามา
เดลิเปอร์ส่งจีมาแล้ว
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้อง
ห้าสามเจ็ดครับลุงขอบคุณครับ
บอกแล้วผมบอกแล้ว
ขอบคุณครับ
เก้าสิบ
แพงเรียกเรียกเฉย
ครับ
ไอ้ไทยเอาเปล่าไทย
เอาครับลุง ปฏิเสธคนไม่เป็นสกิ
สรุปกูไม่ได้ขาย
ผมสองสามหกครับ
สรุปกูไม่ได้ขายแล้วกูเหลือสองอันด้วยไอ้สัตว์เลขอะไรนะเลขอะไร
สองสามหกครับ
มีเหลือไหมครับคุณลุง
ลุงอยากได้ใบฟ้ามาใส่มาใส่ไม้
มึงมึงเลขอะไรไอ้ไอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
เอ่อหนึ่งศูนย์สี่ห้าครับพี่
อ้าวมึงเอาไปเปิดเดี๋ยวมีสองอันเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ เลือกไม่ถูกอ่ะจะใส่อะไรอ๋อเลือกไม่ถูกอ่ะ
มัน
หกสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หกหกสอง
ห่านเพื่อนห่าน
ไม่มันเอาไปเปิดไอ้เหี้ยมันเอาไปเปิดสองอันนั่นเลย
เป๊ปพี่เป๊ป
มึงเปิดได้ได้แล้วกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าใครจะเอาสีทองผมขอเปิดดิผมอยากได้สีฟ้า ถ้าเปิดสีทองก็เอาไปเลย
ใส่มีดใส่มีดพี่ไทยใส่มีด
ไปกับบ๊อบโกลา
โอ้ได้วาเลนไทน์ว่ะ
ของกูอ่ะบ๊อบไอ้ของกูอ่ะ
ผมได้
จริงหล่อจริงหล่อ
ผมได้ตู่จีน
เจอไหมครับลุง
เนี่ยพี่บ๊อบถ้าพี่เปิดใส่ไม้มันจะเป็นไม้แบบพี่เก่งถืออยู่เห็นไหม
ครับ
ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้วคนเนี้ยเอาไปในแก๊งหนึ่งยังไม่ได้ขายใครเลยสัตว์
แบ่งให้พี่เป๊ปล่างคนละลูกได้ไหมครับ
อยู่โรงน้ำมันพี่ตี
น้ำมันพี่
มันส่งโลมาใช่ใช่พี่ลองไปทางเราหน่อย
พี่กดยูทอ่ะพี่บ๊อบ
ได้ดิ
พี่ขอบคุณมากครับ
ต้องดูนี่เป็นลายอะไรวะ
ของกูเป็นตู่จีนนี่อ่ะแดงแป๊ดเลยอ่ะ
เอ๊ะเครื่องหมายเมื่อไหร่จะมาเยเลอร์
ฮะมีอะไรไม่มีผมมีเหมือนเดิมนี่
ไอ้ตอนตีไปกี่ทีแล้ว
คนที่เสกกูว่าสีขาวอ่ะ
ได้สามเหรียญอยู่เลยลุง
ติน
มีมีใครมีของเกาะอีกไหม
พี่
ใครร้องโห
บัตรประกันใส่ตัวหรือว่า
ไม่ไม่ติด
เอาใส่ตัวหมดหรือว่าเก็บ
อันนี้คือ
เปอร์รอหลับอ่ะพี่
จะมีแล้วไม่จะเหลือแล้ว
นี่เลยเปล่ายืนยัดไปเรื่อย
รับอ่ะ
โอ้ได้ครับขอบคุณครับ
เยอะเยอะเยอะไอสัตว์เยอะเยอะเยอะ
มีวอลจะได้สื่อสารในว่าหลุดอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลุงน้ำมัน
บอลบอลเดินนี่
ลุงบังสมโบอยู่
ใช่ครับ
เฮียโคตรโหดเลย
ไม่ได้ใส่แบบนี้
สี่หกแปด
วอลเดินนี่เป็นยังไงครับวอลเดิน
สิบหก
ก็อยู่
แปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ไม่มันเป็นสีเทาๆอันอันนี้ใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดคันรถ
ใช่ไอตอนไอตอนตี
ตีละคันละสองคน
บนรถ
ก็สี่
เหลืองพี่สีเหลือง
ใช่ใช่
สี่ห้าสิบสี่ว่ามันมีห้าสิบสี่คนโอเค
อ้าวแล้วกูตีบนรถสรุปให้ตีพื้นหรือบนรถเนี่ย
บนรถก่อนบนรถก่อน
โอเคครับ
ลูกพี่ไม่มีอ่ะพี่
มันเซตฝั่งไหนพี่พี่ตีมันเซตฝั่งไหน
เซตฝั่งลึก
มันมันตั้งหันหัวออกมา
ไอ้ตา
ใช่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 
ว่าวันนี้มึงห้ามด่าแม่เป็นนะ
หรือว่าจะตีวอลอยู่
มันมัน
ยังไง
มันเซตฝั่งนอกจ้ะ
ในไอ้แฟงหันหัวออกมาถนน
อ๋อเออสวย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 พี่ดีละ
เราหันหลังเราหันหลังให้ถนนไว้ง่าย
ได้ละมันมันโง่อะให้มันเซตอะแบบนั้น
ครับผมเรียก
ไปเรียกไปใส่
ได้ผมเรียกลูกพี่นั่นแหละ
ไม่มีเอาใส่ปะ
ว่า
สี่สิบนะแต่มันมีห้าสิบสี่คน เพราะว่ารถยี่สิบเจ็ดคันคันละสองคน
จริงจริงมันมีสี่สิบเอ็ดคนนะพี่มันฝั่งเรามีสามสิบเก้าคนพี่รู้ไหมน่ะ
พี่ตีนับคนของมันแล้วประมาณห้าสิบสี่คน
มีสี่สิบเอ็ดฝั่งเรามีสามสิบเก้า
สามครั้ง
ไอ้ของเรามีกี่คนวะ
ได้
เก่ง
ไม่ได้ครับได้ได้ได้ทีละครั้งเหรอลุง
พี่ฟ้าครับ
แต่ว่ามันติดแป๊บเดียวติดตีกันไม่กี่ที
เจ็ดแต่กูทำให้มันฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆก็ไหวแล้ว
มันติดง่าย
อะไรวะเนี่ย
เชียเดอร์ถ่ายรูปแล้วเชียเดอร์
นานละ JAK
ขอขอบัตรตีอาวุธหน่อยครับบัตรตีอาวุธหน่อยครับ
มันยั่วจัดเลย
เฮ้ยใครมีบัตรตีมึงเอาให้มันดิ
มีใครมีบัตรเอวุธปะ
เลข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 
เลขเก้าสามหนึ่งแต่ผมว่าผมว่าไปกระทืบมันเล่นมันก่อนได้นะลุงแต่ว่าแบบ
มึงตีมันอีกสักห้าทีไปอีกสักห้าทีตีสักห้าที
เดี๋ยวมันเหงา
เป็นเรื่องอะดูดิ
อีกห้าที
จัด
เออ
ยั่วมือสุดๆไปเลย
ได้ครับได้ครับ
มันนานๆอยู่แล้ว
เอาเฮหน่อยดิพี่เฮหน่อย
เพอเจอร์เซิร์ฟมันเพอเจอร์อยู่ใช่ไหม
พี่เปาตีอะไรอ่ะพี่วอลพื้น
ไอ้เกมในในเลเวลทำอะไรกันนานยังอ่ะน้อยอ่ะ
ร่ำอยู่ร่ำอยู่
อ๋อตีวอลอยู่
มึงพี่บอกมาดิเดี๋ยวกำลังไปมึงพี่บอกมาดิรอปอ่ะปาขึ้นรถขึ้นรถใครที่ไม่ได้ทำอะไร
ติดแน่นอนพี่
ไม่ทำอะไรขึ้นรถนะโอเค
ไม่กี่ที
ไปขึ้นรถรอเลย
ไอ้ดวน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 กูโดนไล่กูโดนไล่ดวนดวนดวน
มาเรเบลดิ
เรเบลเลยพี่พวกเราอยู่ลืม
ไม่ได้ไม่ได้ไปเบลไม่ได้ไปเบลไม่ได้รถกูเป็นรถไอ้นี่
ลุงครับมันปล้นไม่ได้ใช่ไหมครับฝั่ง
ปล้นไม่ได้แต่ว่าเก็บเงินแดงไว้ก่อนเก็บเงินแดงไว้
อันนี้พี่ติโยนนะเนี่ย
ได้ครับลุง
พี่กระจุกเรื่อยๆเลยเหินเขา
ตำรวจยึดได้นะพี่เงินแดงด้วย
เอาตำรวจ
แคทลืมอ่ะถ้ามาบอกเรเบลอ่ะกูบอกเลย
ยึดได้หมดนะ
กันลืมล่ำอ่ะ
ผมเหลือแค่ของเล่นเลยแล้ว
หน้าคุกได้ไหมล่ะเอาไปเก็บก่อนก็ได้ตอนไป
ไอ้ไปไม่ได้
ไหนพี่ตีอยู่ตรงไหน
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมั่วรอก่อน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 
โอ้พี่ตีเล่นอะไรอ่ะน้อยอ่ะ แกตี
ไม่คุยเลย
โตไปโตโลไปเวเยอร์คนเดียวโอ้โหไปเก่งไปเวแก๊ปแก๊ป คุยคุยกับพี่ชายที่รักมึงหน่อยดิ
คอมเมนต์ คอมเมนต์เยเดอร์
เฮ้ยใครมีใครมีกล่องซ่อมปะเอามาให้กูสักห้ากล่องเลย
พี่ตีตายปะพี่ตีตายแล้วนะ
เขาเป็นเอ็มบัปเป้หรือเปล่า
พี่ตีตายนะ
เลขอะไรครับ
เล่นดิน้อยอ่ะดูเล่นดิ
ห้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้า
ตายแล้วเหรอ
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ตายง่ายเกิน
สลาตันอิบราฮิโมวิชหรือเปล่า
ออกวอไปแล้ว
อยู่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 
เฮ้ยแกดึงกลับมาได้
เสียชีวิตแล้ว
คีเลียนเอ็มบัปเป้
ไอ้เหี้ยครั้งแรกรอดครั้งนี้เริ่มไอ้นี่ละโดนหนักละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จุกอยู่เขาพี่จุกอยู่เขาไอ้นี่นะเขากังหันนะ
อันนี้อาการพี่ไม่ค่อยออกเหงื่อพี่ไม่ค่อยแตกไว้พี่ตีดูออกเหงื่อไม่เข้าวอ
ก๊อต ตีกี่ทีแล้วก๊อตกี่ทีแล้ว
พี่พี่จุกเขากังหันอยู่นะ
เหงื่อพี่ไม่เข้าวอ
ไม่เข้ามา
จะมายังเนี่ยไม่บอกก่อนดิว่าจะมายัง
แบบรอก่อนดิตอนมันไอ้นี่มันกำลังเก็บของมึงก็รอก่อนดิมึงจะรีบปะล่ะ
เดี๋ยวอะไรพี่
โอเคโอเคงั้นโอเคได้ครับลุงถ้าเครื่องใหม่ขึ้นก็เดี๋ยวช่วยกัน
แล้วมึงจะรีบไปไหนอะมึงจะรีบไปไหน
ตำรวจสามสิบสี่คนไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็ช่วยได้แล้ว
ปกติเขาตีกันตำรวจแค่ยี่สิบ
ตอรี่ใหญ่ไงเขาเขาอยู่
คือตำรวจโดนได้
ตอรี่ใหญ่เขาก็อยู่
กลับบ้านได้นะไอ้คนหนึ่ง
ตอรี่ใหญ่ทีดีให้เล่นห้าสิบใบ
ของทองนี่คืออะไร yellow card เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ้าไปถ้ามัน
ไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยไปเขาจะไปกันแล้ว
ตำรวจสามห้า
ตอนนี้เราห่อเปห่ออะไรตำรวจได้หมดเลยนะ
ไม่ติดไปไปก่อนพี่
เขาขออยู่แล้วตำรวจอ่ะเขาเขาเยอะเขาเยอะอยู่แล้วเว้ย
อ๋อตำรวจต้องใช้สามห้า
ขาดคนเดียว
มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมเยอะจังวะ
เท่าไหร่
น่าจะอาทรงอาสาอะไรหรือเปล่า
หมอเท่าไหร่นะพี่
เพราะว่าพี่แบบบางทีก็อาจจะ
หมอสิบสิบห้าหรอ
ไม่รู้อ่ะจะไม่ได้
สิบสองป่ะ
ไอเวสไอเวส
สิบห้า
ไอเวส
ปุ่มอ่ะ
ไอเวส
ไม่ไม่ได้ยิน
มึงเอาไอตอสไปด้วยดิเนี่ยรถข้างๆอ่ะมึงเอามันไปด้วยดิไอตอสไปกับไอเวสเลยมึงไม่มีบอลอ่ะไอเวสอยู่ข้างหน้ามึงนู่นน่ะกับแม็กแม็กลาเลนอ่ะ
ลุงไม่ตีให้ตอนอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ทัน
แม็กลาเลนไม่ทันมึงเห็นไอตีมันรีบไหมน่ะ
ตีไม่ทัน
พี่เปามายังพี่เปามายัง
เบอร์เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เบลไม่มีใครเลย
รอจริงรอเล่นเลเบลก็ได้
ไม่พี่เปามายังอ่ะในนั้นอ่ะขาดใครอ่ะ
เบลหลวง
พี่เปาขึ้นรถพี่
อยู่ไหนบ๊อบอยู่ไหน
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบรับพี่เปาไปกูเล่นปืน
ตำรวจแลมโบ
มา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 ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป
โบชมพูแลมโบแดงด้วยเหรอ
ตำรวจตำรวจใหม่มึงสยองขวัญแน่บอกเลย
รถตำรวจอย่างโกง
ไม่มึงมึง
ได้มึง
เล่นเหมือนเดิมนะมึงชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
มีไม่มี
พวกเราไปเลยไปเลยไม่ใช่พวกเราไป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 
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่านัวมึงฟังกูนะเหมือนเดิมนะไปแรกสำคัญนะไอ้เหี้ย
ไม่สตินะเว้ยมึงไม่ต้องไปหลุดอะไรขนาดนั้นชนะก่อนก็ได้ค่อยบัฟอ่ะ
ชุบไปนะตัวชุบชุบไปนะตัวเล่น
เล่นสตินะจะหลุดตามมันนะ
อย่าหลอนพออ่ะเอาง่ายอ่ะแล้วก็นะมึงค่อยมึงค่อยเต็มบบอ่ะ
มันมาไล่กูแล้วนะถึงไหนละมันมาไล่กูแล้ว
โดหน้า
ปั๊มใดปั๊มใด
มาหน้าโคอีดิพี่เต๋ลากมาดึงมาหน้าโคอีดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ในนี่เลยลานในลงน้ำมันเลย
ข้างในนี้เหรอ
ครับใช่ครับ
ในข้างใน
มามามามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ข้างในเลยลุงเนี่ยตรงลานโล่งเนี่ย
มาทางรถไฟทางรถไฟ มาทางรถไฟแล้วเนี่ย
ทางรถไฟเจอมันเลยเลี้ยวซ้ายลงไปเลี้ยวซ้ายไปเจอมันเลย
มุมร้อยอยู่ตรงไหนมุมร้อยอยู่ไหนมุมร้อยอยู่ไหน
อยู่ฝั่งเราครับอยู่ฝั่งเรา
หัวลงไปอยู่ฝั่งเรา
เราต้องเล่นฝั่งไหนไอ้เซิร์ชหาที่เล่นนี่ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเข้ามา
มันเซ็ตมันเซ็ตโง่จัดอะ
มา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 
มันทนได้เอาจริงเอาจริงเรา
มันยิงผมแล้วพี่ตก
จะเดินไปนะเว้ย
พวกเราตกแล้วพวกเราตก
ตกแล้วพี่
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เราไม่ควรจะเดินไปนะถ้ามันไม่ลง
ไปไปมึงมึงขึ้นรถไปเลยมึงขึ้นรถชนเลยมึงขึ้นรถชนเลยมึงขึ้นรถชนเลย
มันจะชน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 มันจะบั๊มกับมึง
อย่าอย่าอย่าลงรถอย่าลงรถมันจะโยนมันไปโยนมันไป
มาเล่นที่เดิมนะมาเล่นที่เดิมนะ
มีมันล่วงนะ
มึงบั๊มไปพี่หน่อย
เลยเลยมาเต็มบอกเต็มบอกเต็มบอก
ตกน้ำไอ้เหี้ย
ปั๊มร้อยปั๊มร้อยปั๊มร้อย
พี่เป๊ปกูตกน้ำนะ
ไม่ไม่ร้อย
ล่วงเก็บเก็บเก็บตำรวจ
อยู่ไหน
เก็บตำรวจ
อยู่ไหน
ล่วงล่วงล่วงผู้หญิงล่วง
ผมไปหาดูให้ฝั่งเราหาดูให้
ผู้หญิงผู้หญิง
หาพื้นที่ด้วยหาพื้นที่เล่นด้วย
เย็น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 
มันอยู่มันอยู่หน้าบ้าน
เราไว้กลับมาฝั่งที่เรามาเฮ้ย
มึงมาเล่นตรงสีแดงมึงมาเล่นรถตรงสีแดงมาเล่นตรง เอ สิบห้า
เพื่อนเราอะกลับมา
บ้านเรา
บ้านเรารอบบ้านเราคนนึงนะ
ใจเย็นใจเย็น
ซ้ำดิ
ใจเย็นพวกใจเย็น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 
มึงฟังมึงฟังกูมึงฟังกูมาเล่นตรงไอ้เซิร์กมาเล่นตรงไอ้เซิร์ก
ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
หลังบ้านสองคนหลังบ้านสองคน
เออมึงมึงระวังเนี่ย
เกียร์ตรงบ้านก่อน
มาลงตรงเลยมาลงมาลงตรงเรามาลงตรงเรามาลง
เข้ามันเข้ามันเข้า
มาลงมาลง
ตกมาแล้วตกมาแล้ว
มึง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 กุ๊กก็หน่อยดิกุ๊กก็หน่อยดิกุ๊กก็หน่อยกุ๊กกระแทกเข้าไปเลยกระแทกขึ้นไป
เดินหน้าสู่
ไอ้นี้ไป
ไม้กระแทกขึ้นไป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 มึงดันพี่
ดันไปดันไป
มาดีเฮียกะ
ชุบเพื่อนด้วย
มาดีเฮียกะ
เฮ้ยเวทตายมึงชุบเพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อย
ด้วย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 
เขาไอ้บ๊อบยิงเขายิงเขา
ลาเลนพี่
ทำไมไอ้ไทยไอ้ไทยอย่าเล่น
ยัดมันดิ ยัดมันดิ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เหี้ยอะไรเหี้ยตัวตี
ไปชุบกันด้วยไปชุบกันด้วยถือมีดถือมีดถือมีด
มึงชุบกูดิพี่ตียิงกู
ตัวอยู่
กินยากินยา
มึงจะกินยาทำไมอ่ะมึงชุบเพื่อนด้วยมึงเห็นไหมกูโดนแล้วนะกูล้มแล้วนะกูล้มแล้วนะ เล่นไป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 
ชุบจุกแล้ว
ชุบเพื่อนด้วยมึงไล่ชุบเพื่อนดิมึงไล่ชุบเพื่อนดิมึงไล่ชุบเพื่อน
โอเคครับโอเค
มึงไล่ชุบเพื่อนเพื่อนตายเยอะตรงกลางอ่ะมึงเห็นป้ายตียิงดิ
ชุบวินเทจอยู่นะชุบวินเทจอยู่นะ ชุบให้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 ชุบเนิร์ดชุบเนิร์ดชุบเนิร์ด
ที่ด้วยสวย
เนิร์ดเนิร์ด
ไปตัวชุบกันด้วยไปตัวชุบกันด้วยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันไม่ไหวมันไม่ไหว
หลังเลยตัวมึงเลยตัวชุบอย่างเดียวเลย
มาเร็วมาเร็วคุณสองคน
มาเหี้ยมาสองคนบ๊อบยิงในรถบ๊อบยิงในรถเห็นล่ะ
ไอ้สัตว์
โอเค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 
เฮ้ยกระโดดกระชากลอย
พี่บ๊อบหลังพี่พี่บ๊อบหลัง
มึงฟังกู
มึงชุบยางมึงชุบยางมึงชุบแล้วใช่ปะหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ยมึงรีบเตรียมห่อนะเตรียมห่อเลยนะรีบห่อเร็วได้ยิ่งดีนะ
บูดดิบูดดิบูดไปดิบูดไปดิ
ชุบแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ผมไม่เห็นตัว
ชุบเบนแล้วนะ
รู้จุดแล้วรู้จุดแล้ว
เหี้ยต่างเหมือนเดิมเลยเหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ย
ไปห่อเลยไปห่อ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 
เอาพร้อมกันเนี่ยลง
ออกมาให้หมดดึงขึ้นมาให้หมด
ไม่กูมีฮาคิกูมีฮาคิเล่นได้อยู่ปล่อยไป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 ปล่อยมันปล่อยไปไปห่อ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 
ยิงผมลงหน่อย
ตามไปตาม
พี่เจลี
หลังไฟมีสองตัวนะหลังไฟมีสองตัวนะ
ยิงให้มาดิห่อเลย
ใช่ใครตาย
ไฟมีสองตัวนะมันรอดไปสองตัวนะหลังไฟอ่ะ
หอยหมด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 
หอยหมดน้ำไปแล้วนะ
หอยหมดหอยหมด
ตรงไหน
พี่ตี
ไม่เขาเขาเขาขึ้นได้ดูเขาอยู่
ไปออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยไม่ต้องรอเพื่อนออกได้ออกไปเลยไอ้ใครที่มีปืนอ่ะ
รับหน่อย
ไอ้ใครที่มีปืนมึงรอมึงรอมึงรอช่วยช่วยเพื่อนก่อน
อีกศพนึง
พี่ขึ้นมาพี่อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูขับตกน้ำไอ้สัตว์
เสียงหัวตำรวจมันแล้วนะ
ไอ้เต๋ไอ้เหี้ยใครก็ได้ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปมาช่วยกูหน่อยกูตกน้ำไอ้เป๊ป
อยู่ไหนครับ
ห่อไปให้หมดห่อไปให้หมด
เออมึงแท็กเบอร์กูมาดิ
ห่อให้
มาแล้วนะตำรวจมาแล้วนะ
ไอ้ไปใครมือว่างเดี๋ยวกลับมาเอากับกูที่บ้านนะมึงฟังกู
มือว่างนะ
ลุงอยู่อ่ะ
ใครศพหลุด
ลุงขึ้นมาลุงลุงขึ้นมาลุงลุงลุงขึ้น
หมดนะปมเปด้วย
ฟังฟังตลอมาแล้วนะ
ตลอสามแปดพี่เซิร์ฟอะไรพี่
ต้องออกแล้วนะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ไม่เยอะหรอก
ก่อนก่อนห้าทุ่มนะ
มันมันกักได้นะศพบ้านอ่ะจะบอกให้
ได้
เอาหน่อยยิงเอาหน่อย
ได้แล้วได้แล้วพี่แต่ว่ามันไล่อยู่
หมอไม่ถึงหมอไม่ถึงดิหมอขาดอีก
บอกเลขบอกเลขถูกอ่ะ
อย่านัวอย่านัวอย่านัวไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้อง
โฟกัสเลยเพื่อนใครที่ไม่ได้มารวมกับกูหน้าคุกดิตอนนี้เลยเพื่อนมา
ง่ายๆหรือห้าทุ่มเลยคันหน้าใครอ่ะพี่เปาไปดีเดี๋ยวผมอุ้มให้ไอ้
มึงฟังกู
ไอ้เหี้ยแตกสองแล้วไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรมึงมึงคนแรกอยู่แล้วเชอริฟมึงไม่ต้องห่วงมึงคือคนแรกมึงถ่วงไปเลยมึงถ่วงเวลาไปเลยมึงกูรู้อยู่แล้วว่ามึงโดน
โดนไล่นะตรงคุกใหญ่
ไอ้เหี้ยคอมแรงอยากคอมแรงเลยไอ้เหี้ยเชื่อกูเด็
กี่คันพี่ไทยโดนไล่กี่คัน
ไม่ได้
มาแล้วครับลุง
นี่ผมโดนแยก
ไอ้เหี้ย
ตรงบ้านหกศูนย์นะพี่ตอนนี้
พี่ไทยพี่ไทยอยู่ไหน
พี่จุกไปหน้าคุกพี่จุกไปหน้าคุก
อ่าเรายิงนะ
โดนฮอไล่นะพี่บ้านบีพีซี
มึงไปถ่วงไปเลยมึงไปเล่นคงเล่นเข่าถ่วงเวลาไว้อ่ะไอ้เหี้ยมึงอยากเกมเยอะ
ทางไหนพี่ไทยทางไหน
มันมันขึ้นไปตรงที่โพอ่ะ
จบพี่มันอยู่แถวคุก
ผมอยู่เอ่อ
ไอเวสไอเวสมึงอยู่กับไอตอสป่ะ
อยู่หนึ่ง
มึงให้ตอสขับมึงให้ตอสขับ ให้มันขับให้มันขับมันจะได้ฝึกด้วย